ก่อนจะเคลิ้มหลับ คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
กลางดึกในเขตวัดป่าแถบชายแดน เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยดังระงมกลับเงียบกริบลงอย่างกระทันหัน ลมพัดแรงหอบเอาไอเย็นแปลกๆมาปะทะใบหน้า หลวงพี่ถิ่น พระบวชใหม่ที่เพิ่งตัดสินใจมาจำวัดที่นี่เพื่อสงบจิตใจ กลับต้องเผชิญกับบททดสอบที่เขาไม่เคยคาดคิด เจ้าอาวาสเฒ่าผู้มีนัยน์ตาว่างเปล่าเคยย้ำกับเขาในวันแรกที่มาถึงว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พักสงบ แต่มันคือที่ของพวกเขาด้วย ถ้าอยากอยู่รอดจนถึงวันสึก จำกฎห้าข้อนี้ให้ขึ้นใจ ข้อที่หนึ่ง อย่าขานรับเสียงเรียกที่ไม่มีตัวตน หลังตะวันตกดิน หากได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ หรือเสียงคุ้นเคยจากคนในครอบครัว ดังมาจากพุ่มไม้ทึบ ห้ามขานรับและห้ามหันไปมองเด็ดขาด เพราะนั่นไม่ใช่คน แต่เป็นสัมภเวสีที่กำลังหาตัวตายตัวแทน หากคุณขานรับเพียงคำเดียว คุณได้อนุญาตให้เขาก้าวเข้ามาในเขตสังฆาวาสทันที ข้อที่สอง ห้ามกวาดใบไม้หลังอาทิตย์อัสดง เสียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่ลากไปกับพื้นดินในความมืด คือการส่งสัญญาณเชิญชวนวิญญาณให้เดินตามทางที่คุณกวาดไว้ แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินออกนอกกุฏิให้เดินเท้าเปล่าเพื่อให้รู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน แต่อย่าได้ทำเสียงดังเกินจำเป็น เพราะความเงียบคือเกราะคุ้มกันที่ดีที่สุด ข้อที่สาม ระวังกลิ่นดอกไม้ป่าที่หอมเกินจริง หากจู่ๆมีกลิ่นดอกราตรีหรือกลิ่นธูปหอมฟุ้งขึ้นท่ามกลางป่าลึก ให้รีบทำสมาธิและสวดมนต์ในใจ ห้ามทักว่าหอม หรือถามหาที่มาของกลิ่น เพราะนั่นคือกลิ่นของเจ้าที่ที่กำลังมาเตือนว่าคุณกำลังล่วงเกินที่ทางของเขา หรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ต้องการส่วนบุญอย่างรุนแรงจนทนไม่ไหว ข้อที่สี่ อย่ามองลอดใต้หว่างขาตอนสรงน้ำ ในวัดป่ามักมีบ่อน้ำโบราณหรือห้องน้ำรวมที่อยู่ท้ายวัด หากคุณรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากด้านบน หรือรู้สึกหนักที่บ่าขณะสรงน้ำ ห้ามก้มลงมองลอดใต้หว่างขาเด็ดขาด สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่ภาพสะท้อนของตัวเอง แต่อาจเป็นใบหน้าที่เน่าเฟะที่กำลังจ้องกลับมาในระยะประชิด ข้อที่ ห้า กุฏิเบอร์ สี่ศูนย์สี่ คือเขตหวงห้าม ไม่ว่าคุณจะเดินหลงทางแค่ไหน หรือฝนจะตกหนักเพียงใด ห้ามเฉียดเข้าใกล้กุฏิไม้เก่าที่ตั้งอยู่ท้ายป่าช้าเด็ดขาด หากเห็นแสงไฟสลัวสลัวด้านใน ให้เดินเลี่ยงไปทางอื่นทันที เพราะนั่นไม่ใช่ไฟจากตะเกียง แต่มันคือดวงจิตของพระรุ่นก่อนที่ทำผิดวินัยจนต้องจองจำอยู่ที่นั่นตลอดกาล พระทินค่อนข้างจะงงกับข้อห้ามที่ถูกเพิ่มเข้ามา และคิดว่าเป็นกฎที่เอาไว้หลอกพระใหม่ไม่ให้ทำอะไรพิสดาร ทำให้เมื่อฟังแล้วก็ไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจเท่าไหร่นัก ในคืนแรกที่หลวงพี่ทินกำลังจะเข้าจำวัดในกุฏิ ท่านก็แว่วเสียงแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเรียกชื่อเขาเบาๆจากดงป่าทึบ หลวงพี่ทินเกือบจะอ้าปากขานรับ แต่ฉุกคิดได้ว่าแม่จะมาที่นี่ได้ยังไง ทันทีที่เขานิ่งเงียบ เสียงเรียกนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ฟังดูไม่เหมือนมนุษย์ พร้อมเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งวนรอบกุฏิจนดินสะเทือน หลวงพี่ทินนั่งสมาธิพร้อมแผ่เมตตาให้จนเสียงวิ่งนั้นเงียบไป เย็นวันหนึ่ง ขณะจะกลับเข้ากุฏิ หลวงพี่ทินเห็นว่าลานหน้ากุฏินั้นเต็มไปด้วยใบไม้ ท่านจึงหยิบไม้กวาดตั้งใจจะทำความสะอาดเสียก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน แต่เมื่อกวาดไปเรื่อยๆ หลวงพี่ทินก็ได้ยินเสียงคนเดินไปมามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อหันกลับไปดูทางที่ท่านกวาดมาแล้วก็พบว่า มีเงาดำกลุ่มหนึ่งกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางที่หลวงพี่กวาดพื้นอยู่ เมื่อเห็นอย่างนั้น หลวงพี่ก็ตัดสินใจโยนไม้กวาดทิ้งพร้อมรีบเดินกลับเข้ากุฏิ คืนหนึ่ง ขณะที่หลวงพี่กำลังทำสมาธิอยู่ในกุฏิก็ได้กลิ่นดอกมะลิหอมรุนแรงโชยมาปะทะจมูก หลวงพี่ทินเผลอสูดลมหายใจเอากลิ่นหอมนั้นเข้าเต็มปอด แต่เพียงไม่นาน กลิ่นหอมนั้นก็กลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่ตายมาหลายวัน เมื่อลืมตาขึ้นมา ก็พบว่ามีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิวหนังหลุดลุ่ยมาโผล่มาอยู่ที่หน้าต่าง หลวงพี่ทินรีบหลับตาทำสมาธิและแผ่เมตตา ทำให้กลิ่นนั้นค่อยๆจางหายไป ในคืนที่อากาศร้อนจัด หลวงพี่ทินไปสรงน้ำที่บ่อน้ำท้ายวัด ท่านรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากบนยอดไม้ใหญ่ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไร จนเมื่อใกล้จะอาบเสร็จ สบู่ที่กำลังถูตัวอยู่ก็หล่นลงพื้น ขณะที่หลวงพี่ทินกำลังก้มตัวลงเก็บนั้น สายตาก็เผลอมองลอดใต้หว่างขา สิ่งที่เห็นคือเท้าคู่หนึ่งที่เหี่ยวแห้งและดำกร้าน เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก เล็บยาวแหลม หลวงพี่ทินมองไล่ขึ้นไปอีกเล็กน้อย ก็เห็นผ้าสบงที่มีสีเหลืองตุ่นๆ เหมือนผ่านการใช้งานมาอย่างหนัก แต่ไม่เคยซักเลย และที่หน้าแข้งนั้นมีคราบน้ำเหลืองน้ำหนองไหลลงมาเป็นทาง เมื่อเห็นแบบนั้น หลวงพี่ทินรีบเงยหน้าขึ้น และอาบน้ำให้เสร็จอย่างรวดเร็ว หลังจากที่หลวงพี่ทินทำวัดเย็นเสร็จ กำลังจะเดินกลับกุฏของท่านนั้น สายฝนก็เทลงมา ทำให้หลวงพี่ต้องไปหยุดหลบฝนที่กุฏิหลังหนึ่ง ที่เปิดไฟสลัวอยู่ด้านใน แต่เมื่อหลวงพี่ทินเงยหน้าขึ้นมองที่หน้ากุฏิก็พบว่าหมายเลขของกุฏิเลขนั้นก็คือ สี่ศูนย์สี่ ประตูกุฏิค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ แต่ด้านในกลับมืดและว่างเปล่า มีเพียงจีวรเก่าๆแขวนอยู่กลางห้อง และเสียงสวดมนต์ย้อนสรอนที่ฟังแล้วชวนคลื่นไส้ดังก้องอยู่ในหู จนเขาต้องวิ่งหนีออกมาโดยไม่คิดชีวิต ตลอดช่วงเวลาหนึ่งพรรษาที่ท่านจำวัดอยู่ในป่าลึกแห่งนั้น ทุกครั้งที่ท่านรอดพ้นมาได้ ท่านจะพบว่าจิตใจของท่านนิ่งสงบขึ้น แต่ในตาของท่านกลับดูหมองหม่นลงอย่างประหลาด ในเช้าวันสึก หลวงพี่ทินเดินไปกราบลาเจ้าอาวาสเฒ่า ท่านจ้องมองหน้าทินแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า โยมทิน กฎพวกนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าไว้ขู่พระใหม่หรอกนะ แต่มันคือวิธีที่พวกเราใช้อยู่ร่วมกับพวกเขามานับร้อยปี ทินกราบลาแล้วเดินออกจากเขตวัดโดยไม่หันหลังกลับไปมอง แต่ขณะที่เขากำลังก้าวเท้าพ้นประตูวัด เขากลับได้กลิ่นดอกมะลิหอมรุนแรงโชยมาปะทะจมูกอีกครั้ง ทั้งที่รอบตัวมีแต่ต้นไม้แห้งเหี่ยว พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูว่า แล้วเจอกันใหม่นะทิน เขาไม่รู้เลยว่าการก้าวออกจากผ้าเหลืองในครั้งนี้ จะเป็นการหนีพ้นจากกฎเหล่านั้นจริงๆ หรือเป็นเพียงการเริ่มต้นของกฎข้อใหม่ที่ไม่มีใครเคยบอกเขามาก่อนในโลกแห่งความเป็นจริง